เราทักไปหาคนอื่นเพื่อที่จะไปขอแบบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กเนี่ยคนแบบเนี้ยนะจะแบบไปมีเพศสัมพันธ์กับหมาผมอยู่วงการ swinging มาก่อนแล้วก่อนที่จะเข้ามาทำชายต๊องหญิงเพี้ยนเนี่ยอย่างน้อยอีก2ปีไอ้ช่วงที่2ปีที่อยู่ในวงการ swinging อะครับเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้คุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วว่าตกลงกันเรียบร้อยว่ายังไงเราแบ่งเรื่องรักกับเซ็กออกจากกันได้ ครับสวัสดีครับก็ชายต๊องเองนะครับจากช่องชายต๊องหญิงเพี้ยนนะครับผม ก่อนหน้านี้ครับเราไม่ได้แบบเพิ่งมาเริ่มเข้าสู่วงการเซ็กอะไรแบบนี้ณตอน5ปีนี้คือจริงๆผมอยู่วงการ swinging มาก่อนแล้วก่อนที่จะเข้ามาทำชายต๊องหญิงเพี้ยนเนี่ยอย่างน้อยอีก2ปีก็เท่ากับว่าผมอยู่ในวงการเรื่องเพศเนี่ยมาทั้งหมด7ปีโดยประมาณไอ้ช่วงที่2ปีที่อยู่ในวงการ swinging อะครับเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้คุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วว่าตกลงกันเรียบร้อยว่ายังไงเราแบ่งเรื่องรักกับเซ็กออกจากกันได้เราแบ่งแยกระหว่างความรู้สึกกับเรื่องของเซ็กออกจากกันโดยสิ้นเชิงเซ็กของเรามันไม่ใช่เซ็กแบบ make love แล้วอะมันเป็นเซ็กแบบกิจกรรมอะเราสามารถแบ่งแยกได้ว่าเซ็กที่เรากำลังทำอยู่มันคือเซ็กแบบ make love หรือเซ็กแบบเซ็กซึ่งไอ้เซ็กแบบที่ว่าเป็นรสนิยมทางเพศแบบมีคนเข้ามาแบบมาแจมมากกว่า2คนขึ้นไปอย่างเช่น threesome foursome หรือ swinging orgy พวกนี้มันเป็นแค่กิจกรรมอย่างหนึ่งแล้วมันก็เป็นงานตอนนี้มันก็เลยไม่ลักษณะของการที่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยจะไม่มีเลย ไอ้กระแสบูมอะครับจริงๆผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะบูมนึกออกไหมคือสิ่งที่มันทำให้บูมอะมันคือคลิปในรถ ซึ่งไอ้คลิปในรถก็คือคนก็จะรู้จักกันแบบว่าเฮ้ยชายต๊องหญิงเพี้ยนคลิปในรถดังมาจากคลิปในรถคนส่วนมากเลยนะที่แบบว่าติดตามคู่ผมก็ติดตามมาจากคลิปในรถเนี่ยแหละซึ่งส่วนตัวนะส่วนตัวมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเราอะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคลิปในรถมันถึงดังเพราะว่าเรามองว่าการที่แบบคนเรามีเพศสัมพันธ์ในรถอะเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคือมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอ่ะคือมันมีอยู่แล้วแต่มันแค่แบบว่าไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวหรือแบบว่าอาจจะไม่ได้เห็นแต่มันมีไงมันไม่ใช่เรื่องแปลก ในช่วงระยะเวลาใช่ไหมครับประมาณ6เดือนผมก็ได้เกือบล้านนะอย่างยอด follow Twitch ปัจจุบันเนี่ยครับก็อยู่ที่ 500,000 แล้วก็ยอดของใน Pornhub ก็อยู่ที่ 25,000 หรือ 26,000 ผมไม่แน่ใจก็ต้องไปดูกันอีกที <laughs> ส่วนตัวผมไม่รู้นะว่าทำไมคนหนึ่งมาดูผมเนื้อว่าทำไมถึงคนหนึ่งมาชอบดูผมอะไรเงี้ยผมมาตอบไม่ได้เลยเพราะผมไม่รู้อะในฐานะของคนทำอะผมโอเคกับการทำอย่างนี้ผมมีความสุขกับการทำแบบนี้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูอะเขาชอบอะไร แฟนคลับก็บอกว่าชอบที่แบบมีการคุยกันเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบคลิปเงียบผมเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยคนเรามันมีเซ็กกันอ่ะมันต้องคุยดิมันต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์กันมันไม่ได้แบบมาถึงปุ๊บใส่กันยับแล้วแบบมีแต่เสียงครางเบาๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่แบบดูคลิปแบบเนี้ยแล้วเราจะหงุดหงิดเราไม่ชอบเสียงที่มันแบบมันไม่มีอ่ะเหมือนแบบเราเร่งเสียงให้ตายเอ้าไม่ได้ยินเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มี feel สำหรับเรานะเราก็เลยแบบพูดคุยสร้างอารมณ์แบบเน้นอารมณ์เหมือนกับที่หนัง AV หรือหนังฝรั่งเขาทำกันเขาก็จะแบบมีการพูดคุยมีการสนทนากันอะไรอย่างงี้ นั่นคือผมมองว่าเราไปใช้ตรงเนี้ยเพื่อมาเสริมในคลิปเราให้มันรู้สึกมันแบบมีอะไรแล้วเราก็ชอบด้วย ไอ้ส่วนเนี้ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเขามาติดตามเรากับอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า คู่เรามันมีความเป็นแบบเนี้ยมีความเป็นต๊องๆเพี้ยนๆตามสไตล์เหมือนคู่รักทั่วไปมันไม่ได้เข้าถึงยากอ่ะมันไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบดูแบบ high class ไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบ low class หรือมันไม่ดูเป็นอะไรเลยมันดูเป็นแค่คนปกติมันดูเป็นคนทั่วไปเลยอ่ะมันทำให้เข้าถึงง่าย ไม่ได้มี concept ก็คือเราแค่มีเพศสัมพันธ์ตอนไหนเราถ่ายเก็บไว้ แค่นั้นเลยก็คือเราอยากมีเซ็กตรงไหนตอนไหนเราก็รู้สึกว่าถ้าถ่ายได้ก็ถ่ายเก็บไว้เรากับแฟนเราไม่ได้อยากให้ใครแบบมารู้จักว่าเราเป็นใครอะไรอย่างนี้ตั้งแต่แรกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยนะเรามองเป็นเรื่อง privacy คือเราสามารถที่จะใช้ชีวิตตัวเองโดยที่ไม่มีใครมาทักอ่ะเรามีความเป็นส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้มันไม่ใช่แค่การบันทึก moment แล้วไงมันเป็นเหมือนการทำธุรกิจมันเหมือนเป็นการทำอาชีพอย่างหนึ่งซึ่งตั้งแต่การได้ก้าวขาเข้ามาทำแบบกลุ่มลับในตอนนั้นข้ามไปแบบเป็น Pornhub หรือกระทั่งเป็น OnlyFans ก็ตามตอนนี้มันเข้าสู่การทำงานเป็นอาชีพแล้วเป็นเหมือนอาชีพเสริมอย่างหนึ่งเลยนะดังนั้นผมมองว่ามันเปลี่ยนไปจากตอนเดิมที่เราแค่บันทึก moment ทั่วไปน่ารักน่ารักของคู่เราไปสู่การที่ว่าเราขายผลงานน่ารักน่ารักของคู่เราไปสู่คนอื่นให้คนอื่นเข้ามาดูกัน เหมือนไอสิ่งที่มันกลายเป็น memory ตอนแรกมันกลายเป็นคล้ายๆกับ product การวางแผนมีครับมีก็คือเราอาจจะต้องวางแผนมีการวางคิวจริงๆนะเปรียบเทียบงานของเรามันจะเปรียบเทียบง่ายมากถ้าไปเทียบกับงานของยูทูบเบอร์ เหมือนกันเป๊ะเลยกับงานที่ผมทำอยู่ซึ่งงานที่ผมทำอยู่ก็มีการวางแผนเหมือนกันว่าเราจะทำอะไรเขียน storyboard มี concept คร่าวๆเป็นยังไงแต่มีบางอย่างที่มันไม่ได้มีความ strict มากหรือแบบมันมีความจริงจังมากนั่นก็คือ content เป็นสิ่งที่ตามใจผมมากๆ <laughs> ตามใจผมกับแฟนสุดๆเลยก็คือผมมองว่า มันไม่มีกรอบอะผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบทำงานตามกรอบว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้สิคลิปโป๊มันควรจะเป็นแบบนี้หนัง18บวกมันควรจะแบบเสียวอย่างเดียวมันควรจะไม่เอาอะไรมาปนๆซึ่งผมอะเป็นคนที่แบบว่าแล้วทำไมอะเราเป็นคนที่แหกกรอบอะไม่ได้มันทำแบบนั้นไม่ได้เพราะอะไร เราก็เลยทำอะไรที่มันแตกต่าง เช่น เราเอาตลกเอา comedy เข้ามาเสริมในคลิปโป๊ผมค่อนข้างยึดใน concept ตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าใครก็ตามเอาเรื่องของผมไปแบบไปบิดพลิ้วว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่แบบทักไปหาคนอื่น เพื่อที่จะแบบไปขอเยก็ตาม คือก็บางคนน่ะเขาเข้าใจว่าเราอ่ะทักไปหาคนอื่นเพื่อจะขอมีเซ็กจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมทักไปเพื่อจะขอมาร่วมงาน ร่วมงานคือเอามาถ่ายงานล้วนๆและถ่ายงานของผมอ่ะมันมีหลายสไตล์ ผมไม่ได้ถ่ายงานที่แบบว่ามีเซ็กเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าคนที่จะมาร่วมงานกับผมคือต้องมีเซ็กกับผมไม่ใช่ คือคนที่มาร่วมงานกับผมสามารถถ่ายงานเป็นเซ็กซี่ก็ได้ ถ่ายงาน 18 บวกก็ได้ แต่แค่คนเราอ่ะจำภาพลักษณ์ผมในฐานะที่ผมเป็นคนทำคลิปโป๊ไง แต่จริงๆผมทำงานทุกแบบ เด็กสุดที่ติดตามผมนะฮะอายุประมาณ7ขวบ7ขวบใช่ แล้วเขาก็ดูโดยที่มีพ่อแม่อยู่ด้วย ซึ่งได้เจอกันในคลับเฮาส์เนี่ยแหละ เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับผมนะ การที่แบบเด็ก7ขวบ มีพ่อแม่มาคอยดูแลในขณะที่ดูหนังโป๊ไปด้วย หนังโป๊แบบผมอะ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็สอนนะ ให้ลูกได้ดูแล้วก็ได้อธิบายว่ามันคืออะไร เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติขึ้นไปเรื่อยๆ เราห้ามไม่ได้หรอก เราห้ามคนในสังคมมาเสพเรื่องเพศไม่ได้หรอก ปัจจุบันเนี้ยคุณแบนอะไรก็แบนได้ แบนหนังโป๊แบนไปเหอะ แต่สุดท้ายแล้วคนมันจะดูอ่ะ เดี๋ยวก็หาดูได้อยู่ดี จุดเริ่มต้นเลยอ่ะเราไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะต้องมาให้ความรู้เรื่องเพศ หรือกระทั่งมาต้องมานั่งผลักดันอะไรก็ตาม แต่มันมีผลลัพธ์ไงคือการที่ว่าเรามีคนติดตามมากขึ้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มีคนทักมาหามากขึ้น พี่คะ หนูมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะทำยังไงดีคะ พี่ครับ ผมมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทำยังไงดีครับ เป็นปัญหาเรื่องเพศที่ไม่เคยคิดจะไปถามคนอื่น เขาไม่สามารถไปถามคนอื่นได้ เป็นเรื่องง่ายๆ เรื่อง basic basic อย่างเช่นแค่เรื่องถุงยาง หรือเรื่องประจำเดือน หรือเรื่องอะไรแค่นี้มันเป็นเรื่องง่ายมากที่สังคมเราอ่ะควรสอนด้วยเรื่องเพศศึกษา แต่ปรากฏว่าเพศศึกษาในโรงเรียนไม่ได้สอน แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไร คือการที่คนเหล่านี้เขาทำก็คือมาถามเรา เราที่เป็น sex worker เราต้องมาตอบคำถามเรื่องเพศศึกษา จริง ๆ แล้วคนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ควรจะเป็นครู ควรจะเป็นหมอ แต่เขาไม่ทำเนี่ยมันคือความแปลกของสังคมอย่างหนึ่งว่ามาถาม sex worker เรื่องเป็นเพศศึกษา ดังนั้นเราอ่ะไม่ได้อยากจะไล่ทุกคนไปหาหมอหรือไปหาครู เพราะสุดท้ายแล้วการไล่แบบนี้ก็คือปฏิเสธกันไปปฏิเสธกันมา ดังนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือ ถ้าผมรู้ ถ้าผมศึกษาพอ ผมก็สามารถให้ความรู้ได้เหมือนกัน เราช่วยเขาโดยการให้ความรู้ในส่วนของประสบการณ์ของเรา เราไม่ได้life coach เขาไม่ได้หมายความว่าเขาต้องทำในสิ่งที่เราให้คำปรึกษา เรารับฟังแล้วให้ความคิดเห็นไปในเชิงประสบการณ์ของเรา เขาจะเอาไปทำยังไงเรื่องของเขา จะไปปรับใช้ยังไงเรื่องของเขา แต่พอมาทำ Clubhouse เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรามาให้ความรู้เรื่องเพศ แล้วก็มาเผยตัวตนมากขึ้นว่าเราเป็นคนยังไง เพราะคนปกติไม่รู้จักเราเลย คนก็จะคิดว่าเราอ่ะเป็นคนลามก เป็นคนที่แบบว่าหื่น เป็นคนที่แบบว่า หมกมุ่นเรื่องเพศหรือเปล่าซึ่งจริงๆผมก็เป็นคนทั่วไปเป็นคนปกติเลยที่คุยเรื่องอะไรก็คุยได้ไม่ได้แค่เรื่องเพศอย่างเดียวไม่ใช่หมายความว่าผมไปอยู่ห้องไหนจะต้องคุยเรื่องเพศเท่านั้นไม่ใช่ผมคุยได้ทุกเรื่องผมมีความรู้ที่อยากจะแชร์เรื่องไหนก็อยากคุยหรือเราเป็นคนที่ชอบรับฟังในเรื่องใหม่ๆดังนั้นการที่เราไปโผล่ใน Clubhouse บ่อยๆเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องการให้ความรู้แล้วก็อะไรแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ผมมาอยู่กับดราม่ามานานแล้วในเรื่องของดราม่าในเรื่องต่างๆปกติแล้วจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่จะทำคลิปอย่างเดียวก็ได้นะทำคลิปอยู่เฉยๆทำคลิปไปเอาเงินไปอย่างนี้ก็จบไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้แต่ ทำไมอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของเราในการแสดงความคิดเห็นการที่เราจะผลักดันทุกคนมีสิทธิ์ในการขับเคลื่อนสังคมทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา สังคมที่มันเป็นประชาธิปไตยคือใครก็ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นลักษณะของความคิดของเราแสดงความเห็นในส่วนของเราที่มันไม่ไปเบียดเบียนใคร ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเป็นดราม่าว่าถ้ามันไปขัดกับสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาแบบ รู้สึกว่ามันไม่สบายใจหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเกิดดราม่าขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไม ชายต๊องต้องออกมาพูดอะไรแบบนี้ เนี่ยทำหนังโป๊จะขับเคลื่อนสังคมทำไมขับเคลื่อนสังคมด้วยหนังโป๊เหรออะไรอย่างงี้นึกออกไหมคนมันก็จะมี mindset แบบนี้ซึ่งจริงๆใครมันจะขับเคลื่อนสังคมด้วยหนังโป๊ได้ นึกออกป่ะมันก็ไม่มีดังนั้นเดี๋ยวทำให้ <laughs> คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะทำก็คือเราก็สามารถขับเคลื่อนสังคมด้วยหนังโป๊ได้ไงปัจจุบันเราก็เลยเป็นคนหนึ่งที่เอาหนังโป๊แล้วสอดแทรกเรื่องประเด็นสังคมใส่เข้าไปในหนังโป๊อีกทีหนึ่งปัจจุบันถ้าได้ดูคลิปหลายๆคลิปของผมอ่ะผมจะเอาประเด็นเรื่องของสังคมบางอย่างใส่เข้าไปในหนังโป๊ของตัวเองด้วยซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำได้คนบอกว่าเฮ้ยทำได้ยังไงนี่ไงทำให้ดูแล้วว่ามันทำได้แสดงว่าทุกคนอ่ะมันก็ทำได้เหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขับเคลื่อนสังคมมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นของตัวเองออกมา ไปกูข่าวว่าผมมีเพศสัมพันธ์กับสุนัขอย่างเงี้ยซึ่งอะไรแบบเนี้ยผมไม่เคยทำเลยถ้าผมทำนะผมอยู่ได้ไม่นานถึงขนาดนี้หรอกช่วยไปหาหลักฐานมาหน่อยว่าผมทำตอนไหนหรือยังไงอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครหาหลักฐานมาได้พอเราเป็นคนใต้กฎหมายที่ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เขาก็เลยจะทำอะไรก็ได้นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเราไม่สามารถแจ้งความได้แต่เราก็ทำได้แค่ว่าเราก็แคปไว้เก็บไว้ก่อนเผื่ออนาคตแบบมันมีกฎหมายที่แบบมา support เรามากขึ้นทำให้เราแบบอยู่บนดินได้มากขึ้นทำให้เราเท่ากับมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาฟ้องทีหลังเลยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของการแบบใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรอย่างหนึ่งแต่เราไม่สามารถเรียกร้องด้วยสิทธิของเราณตอนนี้ไงซึ่งเราเจอบ่อยมากในเรื่องของการกู่เรื่องในเรื่องของการที่บอกว่าเราทักไปหาคนอื่นเพื่อที่จะไปขอแบบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันนี้คือแฟนคลับผมก็รู้ดีว่าผมเป็นคนที่แบบปฏิเสธเรื่องแบบเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมากขนาดไหนแต่หลายๆคนที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาก็จะพร้อมจะเชื่อในสิ่งที่แบบบางคนกุมาเพราะว่าเขามองว่ามี mindset เกี่ยวกับเรื่องเพศที่เป็นทางลบไงเขามองว่าคนที่ทำงานเรื่องเพศจะต้องเป็นแบบลบๆอยู่แล้ว ความยากง่ายสำหรับผมมันอยู่ที่ mindset ครับก็คืออย่างที่ผมบอกเลยว่าต่อให้เราโดนปลูกฝังเลยว่าเฮ้ย เราต้องรักผัวเดียวเมียเดียวคือดีไม่ชิงสุกก่อนห่ามคือดีเรื่องเซ็กเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดคือดีอะไรก็ตามที่คนเขาบอกกันว่าคือดีคือดีอ่ะสำหรับผมอ่ะผมไม่เชื่อคือเราเป็นคนหนึ่งที่เรามี mindset แบบว่าเรารู้สึกว่าโลกของเราอะนะมันเป็น globalization หมายว่าคนเนี่ยเกิดมาในโลกเนี้ยเราเป็นประชากรโลกไม่ได้เป็นแค่ประชากรของประเทศใดประเทศหนึ่งเรารู้จักกับคนต่างชาติเราได้ mindset ต่างใหม่ๆคือจริงอยู่ที่ประเทศแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันคือเราสามารถที่จะมีสิทธิ์ในตัวเราเอง ที่ดีแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิ์กับคนอื่นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องสากลที่ผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยคือ mindset ของสากลโลก mindset ของคนที่เป็นประเทศที่มันเจริญแล้วดังนั้นผมเลยมองว่าเราข้ามไอ้ตรงนี้ไปเลยข้ามจากกำแพงของประเทศไทยที่เนี่ยกฎหมายมันยังไม่อัปเดตอ่ะกฎหมายมันยังไม่ได้ตามกฎหมายสากลทันอ่ะตอนเนี้ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กเป็นเรื่องที่แบบผิดศีลธรรมอันดีงามคนพร้อมที่จะแบบกดมันไว้ต่ำๆแต่จริงๆแล้วระดับโลกคือเขาก็กดไว้ทำปกติเนี่ยแหละคือมันก็เหมือนเรื่องปกติเขาคุยกันเรื่องเซ็กกันเป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเลวทรามหรือมันไม่ควรพูดคือถ้าไปถามคนที่อยู่ต่างประเทศเขาเอามาคุยกันในครัวเรือนอะเรื่องเซ็กอะมันก็คือเรื่องปกติทั่วไปอยากจะคุยอยากจะปรึกษาอะไรก็ได้ข้อดีของมันนะมีเยอะแยะมากมายในการที่ว่าเราสามารถปรึกษาเรื่องเซ็กได้ปรึกษาเรื่องทางเพศได้กับคนในครอบครัวหรือกับคนที่เรารู้จักก็ตามคือมันไม่ใช่การที่แบบว่าเราไป sexual harassment หรือแบบว่าไปอยู่ดีๆไปพูดเรื่องเพศใส่คนที่ไม่รู้จักมันไม่ใช่มันมีขอบเขตของมันซึ่งเราก็ต้องมานั่งแบบแยกแยะกันให้ดีๆคือเรื่องแบบนี้มันมีคนที่เขาทำมาก่อนแล้วแล้วเขาก็เห็นอยู่ว่ามันทำกันได้มันทำได้ดี มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเอามาประยุกต์มันไม่เหมาะกับสังคมไทยแล้วมันเมื่อไหร่มันจะเหมาะสังคมเรามันจะอยู่แบบนี้กันไปถึงเมื่อไหร่ปัญหาคือ mindset ของคนอ่ะมันยังแก้ไม่ได้คือหมายถึงว่าสังคมส่วนใหญ่ในสังคมไทยอ่ะบางคนยังมี mindset เกี่ยวกับเรื่องเพศในทางที่ติดลบอ่ะฉะนั้น มันเป็นความยากของสังคมที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ ดังนั้นผมว่ามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ที่อนาคตมันจะเปิดเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆเราสามารถให้ความรู้ไปได้เรื่อยๆเพราะบางคนอ่ะมี mindset ในแง่ลบเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องเซ็กเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้หมายความว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันแบบ หลากหลายมากกว่านี้หรือมีอะไรที่มันแบบเป็นเหตุเป็นผลน่ะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราทำงานหนังโป๊เราจะต้องเหมือนกับว่าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรือแบบว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเลวทรามอย่างเดียวหรือแบบเป็นเรื่องแบบขายตัวเองกินหรือเป็นเรื่อง เสียศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยมันมีมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครที่จะมี mindset ที่จะเปิดรับได้มากกว่ากันคือมันเป็นความชอบของแต่ละคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นความคิดของแต่ละคนไม่ใช่เรื่องแปลกคือเขามีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันมาทำฉันยอมตายดีกว่านั่นคือความคิดเขาแต่เขาไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสินใจว่าคนที่ทำแบบนี้แล้วเขาจะต้องมาตายดีกว่าไม่ใช่คืออันนั้นคือร่างกายคุณคุณก็ตัดสินใจไปนี่ร่างกายผมผมตัดสินใจเองคือไม่มีใครตัดสินใจแทนใครได้ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบของคนน่ะมันเป็นสิ่งที่เราห้ามกันไม่ได้แต่ความเกลียดชังอ่ะที่ให้กันอ่ะผมว่าอันเนี้ยเราห้ามกันได้